และวันนี้ผมจะมาทำเบียร์วิปครีมครับผมนี่เบียร์3ตัว3แก้วจัดไป เป็นเบียร์3สีนะครับ ธรรมดาสีเหลืองที่เราเห็นทั่วไป เบียร์โรเซ่สีชมพู อันนี้ออกสีแดง เริ่มด้วยเบียร์ธรรมดาก่อน ปึ๊บ โอ้โห สีเหลืองทองอาราม เราจะรินแบบไม่มีฟองนะ เฮ้ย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  โอ้โห เอีย เป็นเบียร์สีชมพูนะ โอ้โห ดูดิ ดูดิ ดูสี ดูสี โอ้โห กลิ่นหอมมากเลยอะ โอ้โห หอมมาก เดี๋ยวขอชิมก่อน อร่อย โอ้โห ฟองเนียนมากเลยอะ ดีขึ้นกว่าเดิมนะ ดีขึ้นกว่าเดิมนะ ต่อไปเบียร์สีดำ เฮ้ย โทษที สีแดง สีแดง เป็นเบียร์คาราเมลนะ ชิมเลยดิ ชิมมา ชิมมา ระรื่นคอเลย ปึ๊บ ใส่ไปหน่อย เอียะ อะไรเพื่อกินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็ไม่ต้องกิน แล้วความสวยงาม ปึ๊บ ปึ๊บ ครีมตอนแรกเหมือนมันจะละลายเร็ว นี่ครับ เรียบร้อย เอ้ย เบียร์วิปครีมครับผม โอ้ย วิปครีมอร่อยว่ะ เฮ้ย อร่อยอีกแบบนะ ระรื่นคอตัวนี้ เข้ากัน อ่ะ ชน ตัวนี้เจ๋งนะ ตอนแรกคิดว่าอันเนี้ยเข้ากันสุดแล้ว ที่แท้อันเนี้ยเข้ากันมากกว่า สรุป เบียร์ธรรมดากินกับวิปครีมไม่ได้เรื่อง วิปครีมกับเบียร์โรเซ่กินกุหลาบได้เรื่อง ส่วนตัวนี้ เบียร์คาราเมล ได้อยู่ ได้อยู่ อันนี้เข้ากันเลย เข้ากันเลย ระรื่นคอ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย